ก็สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว ไทยนะครับวันนี้ก็มาดู กิจกรรม ไซสตาร์มะ นะครับไซตามะ ไซตามะ นี่หรือเป็นไซตามะนั่นเอง ไอวอลไซตามะ ก็ หาซื้อหน่อยให้กันเงินไม่มี ไม่ได้ซื้อหรอกกู
ขอพูดขออภัยคำหยาบหน่อยแล้วกันนะครับ
กูเนี่ยไม่ได้ซื้อหรอก โอ้ โหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยไซตามะ ของเรา นั่นเอง นี่ไปที่ท่าทางไซตามะต่อเลยด้วยกัน เอ้ย นี่ ดูดูดูมันเกาพุงด้วยโอ้โห เกาพุง พุงพุง โอ้โหเกาพุง นี่ โอ้ ผมจะรู้ ใหม่ คือสุ่มหมัดไซ ตามะ นั่นเอง ดูกันว่า คุ้มหรือเปล่า แต่ผม ไม่สุ่ม แต่ ผม ไม่ สุ่ม เข้าใจบ่ ไม่สุ่ม ผมบอกเฉยๆ จะเอาอันนี้ออกแล้วกันนะเอาอ่าแพนด้าและ กล่องสุ่ม skin ปืนนี่แพนด้ามีแล้วไม่เอา แพนด้ามีแล้วไม่เอา แค่นี้ละ ดีก็มีไว้ประมาณนี้กันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันลาไปก่อนสวัสดีครับ